สวยหวานจับใจมาตั้งแต่ไกลนะคะ แล้วก็หวานมาตั้งแต่วันแรกที่ประกวดรอบจังหวัด จนมาประกวดกองใหญ่ก็ไม่เคย drop เลยสักวัน จนในที่สุดค่ะ หมูแฮม โชตินภาแก้วจรูนวัย 25 ปี คว้ามงกุฎนางสาวไทยประจำปี 2568 มาได้สำเร็จค่ะ แล้วก็ยังควบตำแหน่ง Miss Cosmo Thailand 2025 เตรียมเป็นตัวแทนสายสะพายไทยไปประกวดเวที Miss Cosmo ด้วยนะคะ หลายคนอาจคุ้นหน้าหมูแฮม เพราะว่านอกจากเธอจะเคยผ่านการประกวดมาหลายเวทีเนี่ย ยังเคยเป็นนักแสดงมาก่อนด้วยนะคะ พอ comeback วงการนางงามก็เลยถูกยกให้เป็นตัวเต็งทันที แต่เธอก็ไม่เก็บมาเป็นความกดดันค่ะเพราะเชื่อว่าตัวเองเตรียมตัวมาดีและก็ตั้งใจเต็มที่ในทุกรอบของการประกวด
ทุกคำที่เรากินเข้าไปนะคะมันคือการให้เกียรติอาหาร และเป็นการลดโลกร้อนไปพร้อมๆกันค่ะทุกคนจำไว้นะคะ
ถึงแม้ว่าช่วงก่อนที่จะเข้ากองมีเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจนะคะ
เป็นนางงามต้องห้ามใส่ชุดซ้ำ
ก็คือแฟนหนุ่มของเธอประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
ใครว่าเป็นนางงามแล้วห้ามใส่ชุดซ้ำใส่
ซึ่งหมูแฮมบอกว่าสภาพจิตใจติดลบแล้วก็เสียศูนย์ไปพักใหญ่เลยค่ะ
ได้นะคะ
จนต้องปรึกษานักจิตบำบัด แต่สุดท้ายก็ฮึดกลับมาสู้ต่อกับการประกวดได้ด้วยกำลังใจจากคนรอบตัวและแฟนคลับ เพราะเป้าหมายการคว้ามงไม่ใช่แค่ทำตามฝันว่าอยากเป็นนางสาวไทยมาตั้งแต่เด็ก แต่ว่ายังตั้งใจที่จะร่วมขับเคลื่อนสังคม เช่นโครงการเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมที่หมูแฮมทำมานานกว่า 2 ปีค่ะ
ถ้าบอกตรงๆเลยหมูแฮมไม่กดดันเลย เพราะว่าตั้งใจกับตัวเองไว้แล้วค่ะว่าในการประกวดครั้งนี้หมูแฮมอยากจะเป็นตัวเอง อยากจะมีความสุขที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเวลาที่มีใครมาติชมเราหมูแฮมก็สามารถ move on ได้ไวคือเราจะมีการคัดกรองว่าคอมเมนต์ไหนที่เราควรจะน้อมรับเอาไว้ และคอมเมนต์ไหนที่เราควรจะปล่อยผ่านเพราะหมูแฮมคิดว่าการที่ได้เป็นตัวเต็งอะค่ะมันไม่ได้ทำให้หมูแฮมต้องพยายามมากกว่าคนอื่น หรืออะไรก็ตามเพราะหมูแฮมมีความพยายามมากๆอยู่แล้ว ตั้งแต่เราที่เรายังไม่ได้รับแบบการเรียกจากคนอื่นว่าตัวเต็งหมูแฮมก็พยายามแบบนี้มาตลอด เพราะเป้าหมายสูงสุดคือเราอยากเป็นผู้ชนะ เราอยากปิดจบที่เวทีนี้แล้วเลยพัฒนาตัวเองในทุกๆด้าน ไม่ต้องรอให้ใครมาเรียกว่าเราเป็นตัวเต็งหมูแฮมก็พยายามอย่างเต็มที่มาโดยตลอดอยู่แล้วค่ะ
ตื่นเช้ามาพร้อมแสงอุ่นๆ
เรื่องยากๆผ่านมาได้แล้วนะคะจากนี้ยังมีเรื่องสำคัญก็คือเธอเนี่ยจะต้องเป็นตัวแทนสายสะพายไทยแลนด์ไปประกวดเวที
และมงกุฎที่ยังวางอยู่ตรงหน้า
Miss Cosmo 2025 ต่อช่วงปลายปีนี้ค่ะ หมูแฮมเนี่ยได้รับคำแนะนำจากรุ่นพี่ก็คือมุกการฤทัยรองอันดับ1 Miss Cosmo ปีที่แล้ว เพื่อเตรียมตัวฝึกซ้อมโดยเฉพาะเรื่องของการ speech ค่ะ